เรียบร้อย เรียบร้อย
ขอบคุณพระเจ้าปีนี้ผมแข่งรายการไหนก็ได้แต่ที่สองครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ประสบการณ์ ที่ได้ที่สอง ฟุตบอลครับแข่งกีฬาฟุตบอลทั้งที่ลำพูนที่อุตรดิตถ์แล้วก็ที่เชียงใหม่นี่ด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ประสบการณ์ที่ให้เราได้รู้การพ่ายแพ้ครับ แล้วก็ ปีหน้าจะเอาแชมป์กลับมาที่เหลือ9ครับ
เอเมน ขอถามหน่อยนะครับ น้องเดฟไปแข่งอะไรนะ
แข่งรายการสิงห์ครับ
แข่งกีฬาอะไรลูก
แข่งกีฬาฟุตบอลครับ
ครับ นี่คือทีมชาติไทยเราอนาคตนะครับ เอเมน